เอาละฮะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Just A_Player ก็แค่ผู้เล่นเช่นเคยนะผม เอาล่ะแล้ววันนี้ก็พบกับ Player Bank เช่นเคยและเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในตอนนี้คือเกม Yandere Simulator นั่นเองนะฮะ มาต่อกันเลยใน part ที่2นะฮะ กด E นี่หว่า <laughs> มาต่อกันที่ part ที่2นะหลังจาก part ที่แล้วผมเล่นไม่เป็นเลยนะฮะ เดี๋ยว part ที่2มันอยู่วันจันทร์เหรอวะ มันไม่ได้ไปวันที่5แล้วเหรอ มา วันนี้เราจะใส่สีนี้แหละเหมือนเดิม โอเค ไปโรงเรียน ผมก็ไปดูวิธีเล่นมาคร่าวๆนะ แต่ก็คงจะไม่แบบเก่งอะไรขนาดนั้น คือแบบ เราแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่งเหรอ แล้วแบบว่า จะมีคนอื่นมาแอบชอบมาแบบมาใกล้ๆรุ่นพี่เราคนเนี้ยหัวดำคนเนี้ยแล้วเราจัดการฆ่าให้หมดประมาณนั้น เราจะใช้อะไรดีมีมีด กรรไกร ดาบซามูไร box cutter เขาเรียกว่าคัตเตอร์เหรอ ไขควงเราเอาซามูไรดีกว่า โอเค เดี๋ยว วางก่อนวางโอเค เราจะฆ่าใครดี คนนี้เลยแล้วกัน กด F เอื้อ อุ้ย ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว เฮ้ยใครเห็นไอ้นั่นเห็นเดี๋ยว ไหน เอาหัวเหลืองเห็นไม่ใช่เหรอวิ่งไปแล้ว เอื้อ เรียบร้อย เฮ้ยผมไม่เกี่ยวอุ้ยหนูไม่เกี่ยวนะฮะโอ้ดูรอยเลือดดิ หนูไม่เกี่ยวนะฮะเดี๋ยวกดตัวอะไรเปลี่ยนชุด เฮ้ยกดตัว K โอ้โหโคตรเท่ เรายังมองเห็นอยู่ดีนะ เราจะฆ่าให้หมดทั้งโรงเรียนเลย โอเค เนี่ยคนนี้มันฆ่าไม่ได้อะ
Dead. Lead me to them.
เอื้อ เอื้อ <laughs> จัดการหมด เอื้อ อุ้ยผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวเอ้ยหนูโอ้จะ ครูแม่งโคตรโหดโอ้โหโดนจับเลย เอาใหม่ มาใหม่ ขออภัยนะยังเล่นไม่เป็น เพิ่งไปหาวิธีเล่นมาเนี่ยหยิบมีดก่อน จัดการใครดี ไปจัดการอาจารย์ก่อนเลยเฮ้ย ทำไมต้องส่องตลอดเดี๋ยวเขาหาว่าเราหื่น <laughs> อาจารย์เดี๋ยวนะ กดอะไรวะกด F นี่ อุ้ยเดี๋ยวอันนี้กด G กด G แล้วกด K ไม่ได้ด้วย กดตรงไหนนะ ที่ มันจะ มาร์กจุดให้เราไปเรียนอะ ผมลืมเดี๋ยวเมื่อกี้แป๊บ กดค้างแล้วอ๋อกดค้างจะเห็นคน ไอ้นั้นคือแบบคนที่ ศัตรูหัวใจเราป่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมกดอะไรวะมาร์กจุด อ๋อกดตัว T นะฮะ เดี๋ยว ไปจัดการกับใคร ห้องนี้ เปิดอ๋อพยาบาลนี่หว่า เดี๋ยว ทำไมมีดเราหาย ไปใหม่ โอเค หลบหน่อยจ้า ใครไม่อยากตายหลบไป อ้าว มีดหาย เอาเป็นคัตเตอร์ดีกว่า โอเค มาจัดการคนนี้ก่อนเลยไม่เห็นหรอก เพื่อหนี <laughs> หลบไปเดี๋ยวอย่าเพิ่งสงสัยใจเย็น แค่ไกลแค่นี้นะ ไป จัดการเดี๋ยวมาจัดการไม่ได้วะ เฮ้ย กด R โอ้ยมีเข็มฉีดยาด้วย มาเปิด เรียบ
Just what do you think you're doing?
เดี๋ยว ทำไมอาจารย์แม่งโหดจังวะแม่งรู้ว่าเราจะทำอะไร เอาใหม่ โอเค เราจะจัดการอาจารย์ยังไงเนี่ยอย่าหยิบมีดก่อน เจอใครเราจัดการให้หมดเลย โอเคไปเรียนก่อนดีกว่าวะไปเรียนก่อนไปเป็นเด็กดี แมป สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีครับป้าอะไร เดี๋ยวมันต้อง เพิ่มใหม่หมดเลย โอเค กดเรียนอีกครั้งหนึ่ง โอเค เอาแถมให้จะได้เอา เรียนไม่ได้แล้วเหรอ เรียนไม่ได้เว้ย โอเคเดินทางกลับ โอเค ไม่ถูนี่ผมว่าเอาไว้คราบเลือดแน่เลย เอาเดี๋ยวโคตรดี เวลาเข้ามาในโรงเรียนแล้ว หนีออกจากโรงเรียนไม่ได้ โคตรโหด เย้วันที่5แล้วเว้ย วันนี้เราจะใส่สีแดงแรงฤทธิ์เฮ้ย เท่ โอเค วันที่2ให้ไปเรียนเหมือนเดิมเหรอ โอเค ขึ้นไป เรียน โอเค เรามาถึงโรงเรียนก่อนใครเลย โคตรดี โคตรเป็นเด็กดี ชั่วโมง ชั่วโมง อย่าเพิ่งพัก เรียนไปเลยได้จบเร็วๆ ขี้เกียจมานั่งเรียน เรียนเสร็จก่อนกลับบ้านก่อนเว้ย ไปกลับ <laughs> มาแค่เนี้ย อุ้ย เป็นไรวะ บัก มาแค่นี้จริงเหรอเนี่ย ตัวเอกชื่ออะไรยังไม่รู้เลยนะฮะ อุ้ย เดี๋ยว จะมองข้างซะหน่อย <laughs> รู้คิดอะไรอยู่รู้นะ โอเค วันที่6วันนี้เราจะใส่ เอาทำไมมันเป็นสีขาวให้ตลอดเลย ที่ใส่สเตย์ โอเค ให้ไปไหนเรียนต่ออีกแล้ว เดี๋ยวเราลองเรียนไปเรื่อยๆนะ แล้วมันจะมีอะไรให้ทำอีกไหมผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ แต่เรียนเอา คะแนนก่อนนะ เรียนก็เรียนแต่ห้องเดิมไม่เปลี่ยนห้องเหรอ หรือว่ามันเป็นห้องประจำชั้นไม่ได้เดินเรียน น่าจะอย่างนั้นนะฮะ โอเค อีกครั้งหนึ่ง โอเค เอาเดี๋ยว งงเลยให้มันให้เรียนอีกรอบเหรอ เราลองขึ้นไปชั้นดาดฟ้าดูดีกว่าเผื่อมีอะไรนะฮะ อุ้ย มิโก้ ใหญ่นะเนี่ย โอเค โดดลงได้ไหมเนี่ยเฮ้ย ปิดประตูด้วยพลังจิต แค่ยืนหันหลังให้ประตู ประตูก็จะปิดให้ เดี๋ยว เป็นไร อ๋อ รุ่นพี่ที่เราแอบชอบนะฮะ เดี๋ยว เป็นมันเป็นสีชมพู เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป คุยก่อน คอมโพเนนต์ โอเค ใหญ่มาก <laughs> ไปอัพที่ไหนมา เฮ้ย ยานีเหรอ โอเค ปากลับ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันเอาไว้ทำไมอ่ะผมไม่รู้นะฮะ ไปตามเนื้อเรื่องก่อน ผมก็ยังไม่รู้เลยเนื้อเรื่องเป็นไงเนี่ย อ๋อต้องรอให้รุ่นพี่เราออกจากโรงเรียนก่อนป่ะแล้วสะกดรอยใช่ป่าวะ ขนาดนั้นเลย เดี๋ยวเปลี่ยนนี่เราลายเขียวเรียบร้อย เดี๋ยว เซ็นไปเหรอ คือ เปิ้ล ยังไงวะงงวะ มากี่ครั้งก็ไม่เข้าใจนะฮะ รูปภาพก็ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเรารอรุ่นพี่ก่อนดีกว่า ถือ ดาบรอ มาเข้ามา เอ้ยเดินมาแล้วสังคมก้มหน้า เดี๋ยวทิ้งดาบก่อน อู้เดี๋ยวใจเย็นๆ โอ้ย ที่ญี่ปุ่นเขามีระเบียบมากนะฮะ นี่ดู พอเดินเข้าโรงเรียนปุ๊บจะเก็บมือถือ นี่เก็บหรือโยนทิ้งวะเนี่ย เดี๋ยวดู ป๊าบ เนี่ย เขาเก็บมือถือกันแต่เราถือมือถือเนี่ยเดินถ่ายในโรงเรียนเลยเนี่ย เอาละฮะวันนี้เราก็จะมารีวิวโรงเรียน ญี่ปุ่นนะดอกซากุระบาทั้งปีนะฮะถุยไม่ใช่ สวัสดีคุยหน่อย บาย <laughs> sorry never mind โอเคเดน เดี๋ยว ไปตามรุ่นพี่ไปรุ่นพี่เดี๋ยวเขาเดินซ้ายเดินขวาเรานี่เดินกลางเลย ไม่เป็นไรฮะเราเป็นคนสร้างโรงเรียนนี่เอง อย่าแซงอย่า สะกดรอยไปหน่อยแล้วกัน เฮ้ยไอหัวเหลืองนี่ตาม อ๋อไม่ใช่โอ้ เดี๋ยวโอ้ล็อกเกอร์เราอยู่ข้างกันเลยอะ เดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วเดี๋ยว ทำไมสงสัยวะ อ๋อยืนทำอะไรกัน หันหน้ามองล็อกเกอร์เดี๋ยว <laughs> ทำอะไรกันวะ ย่อมาโหดแล้วเฮ้ย เดี๋ยว โอ้ยนั่ง เดี๋ยวกดตรงไหนเปลี่ยนวะอันนี้ลืมแล้ว อ๋อโอเค ไปเรียนกันไป ก็ยังเนื้อเรื่องกันต่อไปนะฮะเดี๋ยวค่อยงมดูกันไปเรื่อยๆ อันนี้มันคืออะไรเป็น study point เหรอ คือแต้มนักเรียน แบบเช็คชื่ออย่างนั้นอ๋อ โอเคปะ มันก็ไม่เห็นมีอะไรทำเลยอะ เดี๋ยวรอรุ่นพี่หัวดำก่อน ไหนวะ แต่ครูไม่กลับบ้านเหรออาจารย์ เดี๋ยวดักรอตรงนี้แหละยังไงก็ต้องออกมีทางออกทางเดียวเดี๋ยวไปดูตรงนู้นหน่อย ตรงซ้อมกีฬา เฮ้ยเปิดได้ด้วยงอ อุ้ยเท่ว่ะ แต่เล่นไม่ได้โอ้เสียดายเสียดายสเลง เอาเดินลัดสนามหญ้าอีกโอ้ยไม่เอา เด็กดี เขาต้องรอดูล็อกเกอร์ของเราอยู่ตรงไหนนี่ ครูคะครูคะ อาจารย์คะ <laughs> ทำเสียงผู้หญิงไม่เนียนโถ รอจนกว่าเขาจะทำไมพูดไม่ได้ว่าเดินไปพูดเลย เนี่ย เดี๋ยวทำไมใส่ชุดนี้แล้วมันไม่ขึ้นเครื่องหมายตกใจอะไรเลยวะ อ๋ออายอ่ะ เดี๋ยว หันทางนู้น หันทางนู้น โอเค อ๋อ อาย นี่นะสีชมพู เดี๋ยวเราเข็มฉีดยาก่อนมาทำไมวะ ฉีดยาแล้วได้อะไร อันนี้อะไรอ่ะ ยาอะไรอ่ะ จิ้มเลยจิ้มพยาบาล โคตรใหญ่ ใหญ่กว่ามิกูอีก โอ้ยล้างมือนะล้างมือ เดี๋ยวโปรโมทก่อน <laughs> เนี่ยอย่าลืมล้างมือนะวันละ8ครั้ง8แก้วนั้นดื่มน้ำ ล้างมือต้องล้างให้สะอาดมี7ขั้นตอนนะใช่ปะวะ นั่นแหละ เดี๋ยวจัดการคนนี้ก่อนเลยเนี่ย เดี๋ยว กด Q อ๋อลากได้ อ๋อเดี๋ยวกดวิ่งไม่ได้ อ๋อลากเข้าไปในโรงนั่นเลย แหมคนแรกก็มิกุเลยเว้ย อาจารย์จะวิ่งออกมาจับเราแบบเมื่อกี้ไม่น่านะ จะถึงไหมวันนี้ <laughs> โอ้ย โทษนะจ๊ะมิกุถึงมันใหญ่เกินไป <laughs> โอ้จะถึงไหมหนอวันนี้ ไอ้นี่มันต้องเห็นแน่เลยถ้าเราลากมันไปอย่างเนี้ย เอาครับเริ่มหมดแล้ว ลากเข้าไป ลากเข้าไป สวัสดีจ้า ลากเห็นตอนหน้าเลยเนี่ยเอากระพริบตา เดี๋ยวยังไม่ถึง เราจะลากลงไปเลยหรือว่ากองไว้ก่อนดี ลากลงไปเลยได้ไหมเนี่ย กด R ดำ <laughs> โอ้โห เอาลงไป โอ้โห เฮ้ย เปลี่ยนชุดได้ด้วย อ๋อ ชุดที่ติดคราบเลือดนะฮะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยววิ่ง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  เร็วๆก่อนที่จะมีใครมาเห็นนะคราบเลือด เดี๋ยว มันยืนคุยกับล็อกเกอร์นานยังวะ ถูถูไทยไทยถูถู แม่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่เสร็จ เออ หนุกดีนะ ถ้าเล่นเป็นน่ะ ผมยังเล่นไม่เป็น เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย มัน <laughs> ต้องมีการไปชุบน้ำเปลี่ยนน้ำอีก อะไรจะสมจริงขนาดนั้น ถ้าไม่ระบบเปลี่ยนเสื้อผ้านี่จะ สมจริงยิ่งสมจริงยิ่งกว่าเดิม ถุย รู้นะ คิดอะไรอยู่ อ๋อ เดี๋ยว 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 อ๋อ กด E ถุย แล้วก็ไปกด R ตั้งนาน เดี๋ยว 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 เธอไปดิ เธอไปดิ จะถู จะถู โอเคป่ะ เฮ้ย ล็อกเกอร์มันงัดล็อกเกอร์กันป่ะเนี่ย เฮ้ย นานจัง โอเค ถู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 ที่ใช้ ถูถูที่ใช้ โอเค เดี๋ยวหมวกบัง ปากลับก่อน กลับก่อน กลับก่อน วันละคนก็พอแล้ว แล้วใครแม่งเอาอาวุธมาวางไว้วะ อยากรู้เนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมมี2อัน ปกติมีอันเดียว เฮ้ย วันที่8 เดดไลน์ เส้นตายแล้วเว้ย วันนี้จะใส่อะไรดี ถอดเลยไม่ได้ไหมเนี่ย โอเค นี่แล้วกันปะ เดี๋ยว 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 ทำไมมันเลือกให้ลงมาข้างล่างเนี่ย มีอะไรปะเนี่ย โคตรสยองเลย ไปสักครู่ดิ เออ อาจารย์ เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค สังคมก้มหน้าเหมือนเดิม ขึ้นไปเรียนก่อนแล้ว ขึ้นทางนี้จะบ้างดีกว่า โอเค เปิดประตู เดี๋ยวรอคนมาปิดนะจารย์ โอเค อัพแม่งให้หมดเลย ลองอัพอันเดียวรวดเลยดีกว่า โอเค ป่ะ เดี๋ยว มิกุมันจะโผล่มาอีกไหมเนี่ย โผล่มาอีกทีนี่ผมนี่งงเลยฮะ ไปหยิบมีดก่อน ใจเย็น เอามีด โอเค เราจะโหด <laughs> ดนตรีนี่แม่งโคตรเท่เวลาเปลี่ยนไปชุดนี้อ๋อมีดูดบุหรี่ด้วยนะ มีผ้าพันคอด้วยโอ้โหโคตรเท่ เดี๋ยวใจเย็นจ้ะ เอื้อเรียบร้อย เอื้อ จัดการให้หมดจัดการให้หมด เดี๋ยว เราจะจัดการพวกนี้ยังไงเนี่ย อุ้ยโทษครับโทษผมไม่ทำอะไร แม่งเหวอดิเดี๋ยวแม่งไปฟ้องอาจารย์เดี๋ยวต้องจัดการ ทำไมเราวิ่งเร็วกว่ามันวะ ทำอะไรเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยว มันหายไปไหนวะ เอ้า เดี๋ยวทำไมมันวิ่งออกทางนี้ จะรอดไหมวะเนี่ย ปล่อยมันไปนะฮะ ทั้งหนีเลย แอคแท็กเอื้อ อือเฮือเราจัดการให้หมด ทั้งหมดโรงเรียนเลยแล้วก็หนีโอ้โห ความคิดชั่วร้าย ทำไมภาพหน้าจอมันมืดๆวะ Go home อะไรอ่ะ Hard Poker เอ้า เดี๋ยวทำไมแพ้อ่ะ เอ้า ผมนี่งงเลยฮะ เดี๋ยวมันต้องเก็บศพก่อนวะ ผมนี่งงเลยฮะท่านผู้ชมฮะ โอเคนึกว่าต้องอัพใหม่ โอเค confirm เราก็ไปอัพวิชาอื่นมั่ง เอ้ย อัพอันนี้ให้เต็มก่อนดีกว่า โอเค โอเค เดี๋ยวเข็มฉีดยาละค่ายตัวนี้ก่อนดีกว่าคนนี้ จัดการเลย ลองฆ่าคนหนึ่งก่อน แบบว่า มันจะแพ้ไหมแบบฆ่าแล้วแบบไม่เก็บศพอะนะ ลงมายังวะ นี่ไง แถมให้ หนี เฮ้ย โอ้ my god it dead a dead body เอาเฮ้ยมีคนเห็นศพ แพ้แน่เลย นั่นไงว่าแล้ว โอเคนะสำหรับ part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมไปหาวิธีเล่นแบบจริงๆจังๆก่อนนะฮะ แล้วเจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับผม